สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พบผมแล้วนะครับในคลิปที่ห้านะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนประเทศที่สองนะครับก็คือประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสหรือฟองนะครับฟองมีชื่อเป็นทางการว่าสาธารณรัฐฝรั่งเศส ตั้งอยู่ในทวีปยุโรปตะวันตกนะครับ โดยประกอบไปด้วยเกาะและดินแดนต่างๆ ในต่างทวีปด้วย อย่าคิดว่ามันมีเฉพาะในสหภาพยุโรปนะครับ ฝรั่งเศสยังมีดินแดนในทวีปต่างๆ อีกด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าอาณานิคมในสมัยนั้นนะครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ปกครองในระบอบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดี โดยนะครับยึดอุดมการณ์จากปฏิญญาที่ว่าด้วยสิทธิมนุษย์และพลเมืองนะครับ ฝรั่งเศสนะครับ มีพรมแดนติดกับเบลเยียม ติดกับลักเซมเบิร์ก ติดกับเยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ อันเดอร่า และสเปนนะครับ ก็ถือว่าฝรั่งเศสเนี่ยมีดินแดนอยู่ในศูนย์กลางของ อี ยู เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าลายล้อมด้วยประเทศสมาชิกต่างๆ ที่มีพรมแดนติดกันนะครับ แล้วนะครับที่สำคัญนะครับ ฝรั่งเศสยังมีพรมแดนเชื่อมกับสหราชอาณาจักร เชื่อมยังไงครับ ผ่านอุโมงค์ช่องแคบอังกฤษก็คือทะลุหากันได้ โดยอุโมงค์นี้ก็คือเป็นอุโมงค์ที่อยู่ใต้ทะเลนะครับ สามารถมีถนนแล้วก็เชื่อมต่อหากันได้นะครับ ฝรั่งเศสนะครับเคยเป็นมหาอำนาจของโลกในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ฝรั่งเศสถือว่าเป็นประเทศเจ้าอาณานิคม หรือเป็นนักล่าอาณานิคมในสมัยนั้นนะครับ ถือว่าเป็นจักรวรรดิที่มีอาณานิคมมาครอบครองมากที่สุดในโลก โดยนะครับฝรั่งเศสถูกจัดให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็คือเจริญแล้วนะครับ พัฒนาแล้วเจริญแล้วและนะครับมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหกของโลก ยิ่งใหญ่มากนะครับ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ล่าอาณานิคมหมดทำให้ฝรั่งเศสมีดินแดนเยอะที่สุดในโลกนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูสภาพภูมิศาสตร์นะครับว่าฝรั่งเศสมีสภาพภูมิศาสตร์แบบไหนนะครับ ฝรั่งเศสตั้งอยู่ในภูมิภาคของยุโรปตะวันตก ตัวนี้เฉพาะในยุโรปนะครับ แล้วนะครับยังมีดินแดนที่ตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ เอเชียด้วยนะครับ ฝรั่งเศสนะครับที่อยู่ในพื้นที่ยุโรปเนี่ยมีพื้นที่ทั้งสิ้นนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบห้า ตารางกิโลเมตรทำให้นะครับฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่มีเนื้อที่เยอะที่สุดใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปนะครับ นี่คือสภาพภูมิศาสตร์ของฝรั่งเศสนะครับ โดยนะครับพื้นที่ของฝรั่งเศสเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนี่ยห้าแสนกว่าตารางกิโลเมตรเนี่ยคือเป็นเฉพาะในยุโรปนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับพื้นที่ที่นอกเหนือจากใน อี ยู นะครับเขาเรียกว่าดินแดนพ้นทะเล มีเนื้อที่ทั้งสิ้นนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร นับเป็นพื้นที่นะครับ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแผ่นดินทั้งโลก โอ้โห ยิ่งใหญ่มากนะครับ ยึดไปเรื่อย ยึดไปเรื่อย ทั้งอเมริกากลาง อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ เอเชีย รวมถึงอาเซียนด้วยนะครับ นับได้ว่าเป็นศู จุดสี่ห้า ของดินแดนทั้งโลกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ฝรั่งเศสครอบครองพื้นที่ที่เป็นเขตเศรษฐกิจเนี่ยมากเป็นอันดับสองของโลกยึดเอาอาณานิคมเนี่ยนะครับ และก็นับรวมเป็นพื้นที่เศรษฐกิจทำให้มีพื้นที่ทั้งสิ้นนะครับ สิบเอ็ดล้านสามหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร นี่คือพื้นที่เศรษฐกิจของฝรั่งเศสนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูสภาพภูมิอากาศนะครับ มีแบ่งตามลักษณะพื้นที่ติดกับทะเลอากาศก็อีกแบบหนึ่งนะครับ โดยดังนี้นะครับถ้ามันออกเฉียงใต้มีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนก็คือติดทะเลนะครับเป็นชื้นๆทางตะวันตกจะมีปริมาณน้ำฝนสูงฤดูหนาวไม่มากฤดูร้อนเย็นสบาย ก็คือบรรยากาศเขาบรรยากาศยุโรปนะครับจะเป็นชื้นๆหน่อยมีฝนเยอะหน่อยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูความเป็นมาในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสบ้างนะครับ ว่าเป็นมายังไงนะครับ จากเดิมนะครับฝรั่งเศสสืบเชื้อสายมาจากพวกมองโก โดยนะครับสมัยก่อนปกครองในระบอบกษัตริย์ ลักษณะของฝรั่งเศสเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองที่สุดในยุคสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ยุคนั้นนะครับเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในยุโรปพอไปยึดครองเขาก็ยึดครองมาแล้วจำนวนประชากรทำให้เพิ่มมากขึ้น โดยนะครับมีอำนาจทั้งทางการเมือง เศรษฐกิจ ศิลปะ วัฒนธรรม ต่อประเทศในยุโรปเป็นอย่างมาก ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับ สมัยนั้นฝรั่งเศสนะครับปกครองระบอบกษัตริย์จากพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ จนถึงพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก จึงเปลี่ยนมาใช้ระบอบสาธารณรัฐ หลังจากนั้นนะครับเมื่อสิ้นสุดระบอบกษัตริย์นะครับ กษัตริย์นโปเลียน ได้ตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดิและลุกลานประเทศอื่นในยุโรปเริ่มอีกแล้วนะครับ เริ่มย้อนกลับมาเหมือนเดิมอีก ย้อนกลับมาในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ นโปเลียนก็ไปยึดเขาอีกแล้วนะครับ โดยนะครับชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ ต่อมานะครับเมื่อนโปเลียนไปยึดประเทศต่างๆเนี่ยทำให้พ่ายแพ้เกิดขึ้น ฝรั่งเศสเห็นควรแล้วว่าระบอบกษัตริย์หรือจักรพรรดินโปเลียนเนี่ยไม่ไหวแล้วทำให้ประเทศชาติเนี่ยสูญเสียทุกอย่างไปนะครับ เลยกลับมาใช้ระบอบสาธารณรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับฝรั่งเศสได้รับความบอบช้ำอย่างหนักนะครับ จากสงครามโลกทั้งสองครั้งก็คือไปร่วมรบนะครับทำให้สูญเสียประชากร สูญเสียเงินต่างๆนานาเข้าไปนะครับเพราะไปร่วมรบกับเขาโดยนะครับ เมื่อมีความบอบช้ำจากสงครามโลกทั้งสองครั้ง ปัจจุบันนะครับ ฝรั่งเศสปกครองในระบอบประชาธิปไตยในรูปแบบของกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดี นั่นก็คือมีทั้งประธานาธิบดีและมีนายกรัฐมนตรีนะครับ ต่อมานะครับ ฝรั่งเศสร่วมกับเยอรมันเป็นผู้นำในการก่อตั้งประชาคมยุโรป พัฒนามาเป็นสหภาพยุโรปในปัจจุบัน และนะครับฝรั่งเศสยังเป็นหนึ่งในห้าประเทศ สมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ฝรั่งเศสยังเป็นประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองจำนวนมากพอสมควรนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูลักษณะเศรษฐกิจของประเทศฝรั่งเศสเป็นแบบไหนนะครับ ฝรั่งเศสนะครับถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับ สิบ ของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ และก็เป็นอันดับ สอง ของยุโรป ฝรั่งเศสเปลี่ยนจากการใช้เงินสกุลของฝรั่งเศสนะครับ ร่วมกับ อี ยู ก็คือเปลี่ยนจากเงินตระกูลฝรั่งเศสเนี่ยมาใช้เงินยูโร นะครับเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่วมก่อตั้งสหภาพยุโรปเขาเลยทำเป็นตัวอย่างว่าเขายกเลิกการใช้เงินตระกูลของเขาเปลี่ยนมาใช้เงินยูโรพร้อมกันกับประเทศสมาชิกนะครับต่อมานะครับภาครัฐมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในโครงสร้างเศรษฐกิจขั้นพื้นฐานของฝรั่งเศสนะครับเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในประเทศเลยนะครับทั้งระบบไฟฟ้าระบบรถไฟอากาศยานพลังงานนิวเคลียร์ต่างๆรัฐเข้ามาแทรกแซงหมดเพื่อให้ประเทศได้รับประโยชน์เต็มที่ก็คือเพื่อควบคุมการทำงานของหน่วยงานเหล่านี้ทำให้เกิดรายรับรายจ่ายเข้ามาเพิ่มมากมายให้ประเทศเจริญนะครับรัฐจึงเข้าไปแทรกแซงอย่าลืมนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับประเทศฝรั่งเศสทั้งประเทศพึ่งพาอยู่กับพลังงานนิวเคลียร์คืออะไรครับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ก็คือฝรั่งเศสใช้เตาปฏิกรณ์เหล่านี้ผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ในประเทศแล้วจำหน่ายให้ประเทศในสมาชิกด้วยนะครับโดยนะครับองค์การการค้าโลกเผยว่าฝรั่งเศสเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่อันดับหกของโลกนะครับนำเข้าอันดับสี่ของโลกโดยนะครับประเภทอุตสาหกรรมที่เป็นที่มาของความสำเร็จในการส่งออกก็คืออุตสาหกรรมการขนส่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับทำไมผมพูดว่าอุตสาหกรรมการขนส่งฝรั่งเศสมีอะไรดีในด้านการขนส่งนะครับต่อมานะครับการโทรคมนาคมอุตสาหกรรมอาหารการท่องเที่ยวเสื้อผ้าน้ำหอมรวมไปถึงเหล้าถ้าขึ้นชื่อคือไวน์นะครับต่อมานะครับในด้านการลงทุนนะครับฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีการลงทุนจากต่างประเทศเป็นอันดับสามของโลกก็คือมีต่างประเทศเข้ามาร่วมลงทุนในประเทศฝรั่งเศสมากเป็นอันดับสามของโลกเลยนะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับเขาผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์เมื่อเขามีเตาเผาพลังงานนิวเคลียร์นี่เยอะมากเนี่ยเขาก็เลยเป็นประเทศที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเยอะนะครับโดยคิดเป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาโดยนะครับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในสิบเก้าโรงงานทั่วประเทศเนี่ยสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในประเทศได้ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือที่เหลือก็ขายไปนะครับใช้ได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเป็นที่มาของฝรั่งเศสมีการส่งออกเยอะโดยอาศัยพลังงานนิวเคลียร์นี่เป็นอันดับสองของโลกนะครับต่อมานะครับเรามาดูด้านการเกษตรกรรมบ้างนะครับว่าฝรั่งเศสเนี่ยถึงแม้เขาจะเจริญแล้วเขามีเตาปฏิกรณ์พลังงานนิวเคลียร์เตาอะไรต่างๆนานาเนี่ยผลิตไฟฟ้าแต่เขายังไม่ทิ้งด้านการเกษตรนะครับโดยนะครับการเกษตรของฝรั่งเศสเนี่ยคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าเกษตรในสหภาพยุโรปโดยนะครับเขามีการผลิตอะไรบ้างครับธัญพืชไวน์ไวน์นี่นะครับเขาสามารถผลิตได้ สี่สิบแปด ล้านเฮกโตลิตรถือว่าเป็นอันดับสองของโลกนะครับแต่ในสหภาพยุโรปยังเป็นรองอิตาลีอยู่แต่ถ้าถามว่านะครับถ้าขึ้นชื่อว่าไวน์ที่มีรสชาติหอมหวานอร่อยเนี่ยเขาให้เป็นฝรั่งเศสนะครับรวมไปถึงนะครับผลิตนมพืชผักต่างๆมากมายนะครับโดยนะครับฝรั่งเศสนะครับมีประเทศคู่ค้าที่สำคัญดังนี้นะครับก็คือเยอรมนีเบลเยียมเนเธอร์แลนด์สหราชอาณาจักรอิตาลีสเปนรวมไปถึงสหรัฐอเมริกาด้วยนี่คือประเทศคู่ค้าก็คือแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับนำเข้าส่งออกกันไปนี่คือเขาเรียกว่าประเทศคู่ค้าสำคัญของฝรั่งเศสนะครับต่อมาครับมาดูการค้าระหว่างประเทศที่ผมพูดทิ้งไว้ว่าทำไมฝรั่งเศสขึ้นชื่อเรื่องการคมนาคมขนส่งเพราะอะไรครับเขาสามารถผลิตเครื่องบิน Airbus Airbus ก็คือเครื่องบินโดยสารโบอิ้งขนส่งเนี่ยนะครับโดยนะครับเขาสามารถผลิต Airbus เอ สามแปดศูนย์ เครื่องแรกที่เมืองตูลูสเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นแสดงว่าบริษัทเครื่องบิน Airbus เนี่ยเป็นสัญชาติฝรั่งเศสทำให้ สิ่งเหล่านี้นะครับสร้างรายได้มหาศาลให้แก่ฝรั่งเศสก็คือบางประเทศมาซื้อเครื่องบินแอร์บัสไปใช้ บางประเทศซื้อไปเพื่อการคมนาคมขนส่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับทำให้ฝรั่งเศสมีรายได้จากการขายเครื่องบินเข้ามาอย่างมากมายนะครับต่อมาครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับก็คือศาสนาโดยนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสระบุว่าให้สิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาให้แก่ประชาชน ก็คือไม่บังคับว่าคุณต้องถือคริสต์พุทธอิสลามไม่เกี่ยวนะครับประชากรในประเทศเขาจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้ โดยปัจจุบันนี้นะครับชาวฝรั่งเศสส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์คิดเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่นับถือศาสนาเลย ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับมีนับถือศาสนาพุทธพราหมณ์ฮินดูซิกอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือลักษณะพื้นฐานสำคัญของประเทศฝรั่งเศสนะครับในคลิปนี้เราได้เรียนรู้ถึงแนวทางด้านการเศรษฐกิจสังคม การเมืองการค้าต่างๆของฝรั่งเศสว่าถึงแม้เขาจะเจริญแล้วเขาผลิตเครื่องบินได้แล้วเขาก็ยังไม่ทิ้งและให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนในประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ